ข้าวหัวด่วนลงข้อง
วิถีไรเดอร์ครับ วันนี้ หาเงินไม่หมานเลยครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปไปยกยอกัน นี่เป็นลูกน้องผมลูกกระจอกผมครับกำลัง ประกอบยอก่อนเรา set up ก่อนแล้วเราก็ออกไปที่ ตรงคลองกันครับเดี๋ยวไปดูตรงคลองเลยนะครับ
เกี่ยวว่าไป
ตอนนี้ก็มาถึง หมายแล้วนะครับ คลอง โอ้ นี่ถนนที่เรามาเมื่อกี้เป็นทางแบบ ทางเท้าแต่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ครับ ก่อน เฮ้ยเอาขึ้นมาเช็คดู
มาอยู่
เฮ้ยเอาปล่อยไปปล่อยไปมันน้อยโพดไง ลูกกระจอกมันปล่อยไป
คือเพี้ยนนี่ตัวหนึ่งละ
เอาตะเพียนขึ้นมา ลาดตะเพียนลาดตะเพียน แต่นี่เป็นแบบ
สองตัวเราเพี้ยน
นี่เป็นไส้น้อย มันไม่เอาหรอก
เต็มเราตะเพียน
เอาตะเพียนแล้วจะปล่อยปลาปลาปลานิลไป
ตะเพียนนี่ทอดแสบเลย
เอาหูก้าง
ว่าก็ทอดกลางก็บ่ยั่งหรอก
เดี๋ยวเราปิดปิดกล้องกันสูงยิ่งหนาว เสียงดังพุดรถ ออกมาเช็ค
น่าอยู่
เฮ้ย
น่าน่าน่า
เอา ปกติ เปล่าอีกแล้ว โอ้ใส่แดดเดียวพระเจ้า
มาลูกนะ
เหตุการณ์ก็
เหตุการณ์นะครับยิบ โอ้ย
กระชังป่ารุดเพื่อถือนี่รู้ จับปลายเชือกไป โอ้เกือบบ่ได้ป่ามาเนี่ย เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ
จะสังขาด
เซียนเราต้องโดดลงไปเอาปลาแล้วกระชังมันหลุดลงไปนะครับ โอ้โห
ตะลึกอีกแล้ว
ฮะ ดีไหม ตีขึ้นมาเหรอ โอ้ป่ากูจะหาได้
หามือ
เกือบตัวใหญ่ผมหลุดไปแล้วไปเนี่ย
กูต้องเปียก โอ้
นี่
ออกอยู่ว่างอยู่ในเกือบ
โอ้โห เกือบไม่ได้กินครับกระชังหลุดครับ คุณอาปลา โอ้ย มืดค่ำไปแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวสิพากัน เงินมาสร้างครับผมนะ มาหาอยากหากินไหมนี่
โอ้ ปวดหลังว่ะ ปวดหลัง
ได้กลับไปทำกับข้าวกินแล้วครับ เย็นละ ที่นี่สนามบินสุวรรณภูมิ